สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับคนสวยแล้วก็พลอยสาวเพื่อนซีนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาแม่จัดเมนูเด็ดจ้าพี่น้องจ้าตำป่าเยอะๆเลยจ้าแม่จ๋าผักหลากหลายเลยจ้าพี่น้อง
จ้า
บักแตงของชอบกันเทยละจ้าถั่วฝักยาวต้นหอมใบสลัด อันฟันๆจ้าขนมจีนเอ๋ยอีหลายเยอะๆเลยจ้าพี่น้องจ้ามีไข่ด้วยสองลูกเลยจ้าเพิ่มกับไข่ของคนนี่สี่ลูกเลยจ้า
โอ้ไข่น่ะมันกินไม่ได้ดอกจ้าไข่น่ะมันไม่ได้
มาแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า ตำป่าแบบว่ายั่วๆเลยจ้าเบิ่งแน่บักหลายอย่างของทะเลอันนี้หนวดหมึกนะจ๊ะ
ไม่หลาไป
หมูย่อจ้ะพี่น้องจ้าสบายนางนะจ๊ะหอยจีบจี้กับมีจ้ะพี่น้อง
โอ้ไม่หอยจิบจี้แล้วนั่นหอยกับก้าแล้ว
เบิ่ง เส้นยาวตาเหลือกเอาเลยจ้ะมีปุ๋ยได้บอกอะไรอย่าห่างเถอะ
มาห่างแล้วหิวเขาอยู่คน
วันนี้บรรยากาศแบบว่าอยู่ในนอกบ้านนะจ๊ะ
อืม เชื่อไหมปะ
บอ เออเดี๋ยวดู เบิ่งไข่
โอ้
ไข่สำๆเลยมื้อนี้แต่ว่าสุกไม่มากเพราะลุงต้มเอง ไข่ฉ่ำๆไข่ยั่วๆไข่ไก่นะจ๊ะ
<laughs> ใช่ปะล่ะ ยัดปากกูเลยบ่ ยังไม่ใช่
แซ่บ
บ่ อืม
นัวบ่
นัวเหรอ
ค่อยตำเอง
ข้อยว่าสิใส่น้ำปลาที่เดียว กินไปมันมาบ่ระบือลมทับของฉันโอ้เสียงขอบคุณข่อย ยาวข่อย
ไม่มีกระเทียมมีแต่กระเทยจ้ะ
อืมก็แซ่บเลย แซ่บยำคำตัวนี้
หัวใจของขอบคุณพ่อเอาเจาะนี่แม่
ว่าจอใส่เตี้ย
แย่งกันกินเผียอยู่ข้างๆกับมี่จ้ะ สาวเลย สาวได้สาวเอา
อืม
แขกรับเชิญหลายจังน้อยจ้ะพี่น้อง ทางมันถอจ้า มึง
ของข่อยยังไงโอ้
ใหญ่ๆเลย ใหญ่ปะนะ
ของข่อยน้อยเอาปอกเอาตัวนี้ตาหักคือข่อยแล้ว อืม
ครับ
โอ้ แต่ไอ้เขาใช้เยอะมันโจ๊กกัดสองอ่ะ อยู่เขาไป
คอยยอมให้เจ้าจ้ะ
บ่ เออปลาที่ใช่ละ
บ่ ขนมจีนเนื้ออีหล่าจ้ะ
บ่ เสียงกินแล้วเฮ็ดปากมันเพื่อเลย อืม เว้ยโอน เขาก็บอกให้ปังอ้าปาก อืมกินเนี่ย อืม คำตาเหลียกกันไปเลย
มีผักกาดดองด้วย
อืม
จำทำ ใจไหนพอสอนะจ๊ะ5พศว่าแซ่บบ่แม่
แซ่บเนาะ ตั้งแต่ผัวหักผัวหลงดอกเจ้ามาเนี่ย กินแซ่บอยู่ เข้าปากเขาแกบ่หลง
แม่แม่ท่านใดเอื้ออายท่านใดมักสาวศิลป์มาสาวศิลป์นั่นแหละนะจ๊ะมาเป็นเด็กเส้นกับหนูนะจ๊ะ ไม่ใช่เด็กเอ็นนะ
อ้า
เอ็นไง
เอ็นนี่ก็สร้างก็เอาแต่อยากขันกับพ่อล่ะ อืม
บักแดงมันจะใส่หน่อย ป๊าดมันยาวแท้
มาของเงามันเถอะ
เนี่ยแม่มันอยู่อ่ะ
มันเขาวางเขาเก็บบ่หลงมัน
บ่ได้มักแต่ยาวมักใหญ่พร้อม
อืม
แซ่บเป็นตาหน่าย โดยเฉพาะเลย
อืม
แม่นบ่
ผมลืมผักว่ะ
ข้อยก็ลืมผักแม่มันของของหน้าเราก่อนผักทีหลัง
อืม
พี่น้องคนว่าบายดอก เดี๋ยวกินตามลำดับ
<laughs> หาคนหัวได้เหรอ ที่สิสูบดีเนาะสูบพบมาดีเนาะเว้ย กลับกลับดู
ไอ้นี่ต้นอ่อนอัดฟันฟ้าจ้ะ ครับ แซ่บว่ะ
ก็แจกแต่ว่าไม่ค่อยหิวข้าวจิล่ะ โอ้กรุณามาไง เอาคำตาเหลียกกับตาเหลียกอ๋อ
แซ่บเลยพี่น้อง
ไม่อยากจะบอกด้วยคำนี้โอ้ขับปากผมมันเนาะเวียดโดฉัน อืม <laughs> อืม
น้ำกับบักหลายน้ำเต็มเกินเลยมื้อนี้น้ำน้องไม่ได้แห้งนะจ๊ะ
ซื้อบ่เกิน3 บาทก็บ่ดอก
ปลาแซ่บว่ะ
นี่เลย
ตำปลาโดนี่แหละแต่ว่า เตรียมตัวคือโคกคือสาก
เบี่ยง
ตำปลาเนาะกับตำในปลาผมตัว
อืม แกงสดมา
อร่อยมากแม่ไข่จะไม่สลัดขอกินผู้เดียวไข่ นี่แหละ
กินเลยอยู่ค่ะ ขอยบ่มักไข่เนี่ย กินไข่พวมแล้วกันเนี่ย
<laughs>
โอ้ย รสชาติไหม สุดยอดเลยทั้ง
ข่อยบ่มีผัวข่อยก็สิไปกินแต่ไข่ไก่ <laughs> ว่า
อยากกินก็หาตลาดหน้าหนาวเลยเด้อลูก นี่สมัครได้เลยนะ โอ้ยข่อยแค้น เจ็บตาย สู่ต่อ โอ้ อือหือ
มันจะอวบสองสาวนี้ไม่ได้อวบจ้ะ
วัดสู่เขาไปเลยสองคนอยู่ ไม่อย่าง
อวบแต่สุดท้าย
โอ้ ใกล้ตายสิ แม่นบ่
กินผักเลยจบ
โอ้ยปุ่ม3 บาทกับเป็นจ้ะ
นานๆกินได้ผักนานๆกินได้กลับ
กลับไปเลย
ไม่มีเปลือกกินเส้น รวมมันเข้าไป ประกาศหนึ่ง แต่จะกินอีหยังเนาะ สายมาก
มากอง
เอาไว้เด้อ
ขึ้นหน่อย
ห่วย
โอ้ย
เป็นไงไปเอาสากคุณ
มันก็บอกสื่อกับเราสากมันนะ สากที่ใส่ตะลูก
ไม่ใหญ่แต่ว่ายาวก็โอเค
อ่ะ
เออกินไรหรอ หนวดแบบว่า ไอ้สิเลยจ้ะ หลอกแล้วเลยติปิเดียว ป้าลมหนาวมากด้วยจ้ะ
อันนั้นป้าไว้ไหม
ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะลมหนาวมาแล้วจ้ะเย็นแบบสบายเลย บรรยากาศวันนี้เราจัดหมูกระทะแล้ว มันจะโอ้ยบรรยากาศแบบหนาวๆเลย หากูกอดดวนด้วยจ้ะ ใครยังไม่มีคู่ <laughs> หนูไม่ต้องการคู่
ต้องการยัง ต้องการยังจะบอกให้
ต้องการเงิน
โอ้ยหาภาษาเพื่อมาอยู่ดงเด้อเงินน่ะเอาใส่ได้เงินน่ะ มันจะออกให้จิ
ไม่อินกับแฟน <laughs> อินกับมันนี่
เออ มันจีไปเรียนฝรั่งมาสิปะเนี่ย
บ่มักฝรั่ง
หอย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  เอาขึ้นหอย
เจ้าก็กินโลด เขาบ่มักกินหอยยังวะ
โอ้เอามาให้ข่อยดู หอยหน่อยหอยใหญ่ก็มาหาข่อยนี่ละ
ตำปลา ข่อยตำเอง น้ำปลาร้าเอื้อยอีหล่านัวมาก ผักกาดดองแซ่บว่ะ
อืม ดองมันน่ะแซ่บเหรอเฮาเอาดองมันบ่ได้มันเดา
แบบ ว่าสมๆนิดนึงไหมแม่
มันพอเกียง อืม
แซ่บ ออกเปรี้ยวหน่อยๆอร่อยมากจ้ะ
บิด
เออวิเชื่อกันดิ
เจ้าหูบ่ มันจะมักตายได้ไหม อืม
อืม
เบิ่ง ตำบักหุ่งอยู่เนี่ยตัวไม่จะเกิด
ไม่รู้เลย
โอเค ได้เด้ ถูกต้อง
แซ่บบักคักอีหลีบ่ได้เว้าเล่นเลยโดยเฉพาะคนตำ
<laughs> จะเป็นแม่ค้าดิ
ไม่เผ็ดเด็กก็กินได้
อืม
เบิ่งโลด
ไม่เคยเห็นจิเลย
บ่
อืม โอ้ย <laughs> ไม่กินหรือมันเห็นยังไง อืมสามกลุ่มนะเบิ่งพี่น้อง ดูข่อยเฮ็ดจ้ะ โอ้ย ข่อยก็เรียนแบบได้ หนึ่งสองสาม อืมอืมอืม อืม โอ้ เห็นไปไหนบ้างมันเข้าปากพ่อหลุม
แซ่บมาก
โอ้ย พอกินหอยพอกินหอย
ผู้ใดอยากกินตีตัวมากกินน้ำหนักได้จ้ะอยู่ที่มหาสารคามจ้ะ น้ำบ่มีถ่วมจ้ะทางบ้านล่ะมันอยู่โคก บ่ได้อยู่บ้านนอกเด้อจ้ะ บ้านติดถนนเลย
เบิ่งข้าวปุ้นข่อยเหนียวตุยๆอยู่
บ่ได้แค่เหนียว ยาวบักคักเนี่ยถือใจกระเทยขอยาวๆพุ่นเนี่ย ยาวแม่มแท้ <laughs> อุ๊ยขอโทษ เขาไม่ได้เจ้าดอกเขาว่ากระปุนมันยาว
เออเขาไม่ได้มาว่าเขาดิล่ะ
อือฮึ
จะกินปูร่อนทองไหมอีวีเซ่ โอ้ย มื้อแลงจกน้ำไปถ่ายดีเด้อมื้อแลง สิไปกินกับเขาวะ โอ้ยเอามันบ่ได้ติละ
อืม
เอารัดมึงเนี่ย
แต่น้อยเนี่ย
ยัง
ไปซื้อโคกละ20
จำได้เลย
บาท
ยังไป
จุ่มหัวกันกิน
แซ่บมาสั่น
เนื้อ มันจะ20พุ่นมันจะ30พุ่น ในตลาด
เฮ้ย
สมัยเจ้าเคยได้กินแล้วมุยแต่ไม่ญี่ปุ่น
แซ่บมาสั่น ว้ายแต่ธรรมดาติก๋วยเตี๋ยวถ้วยละบาทเคยมีบ่ถ้วยใกล้ๆคุณน่ะ กินอยู่สามคนเลย
นี่บ่ได้กินดอกกันว่า20
น้องก็บาท
30 บาทจ้ะพี่น้องถูกไหมเนี่ย
เคยกินว่าถ้วยละบาท เต็มถ้วยไปเลยไปเลย
เกือบบ่ทันปานนั้น
เอาขอชุดน้ำอ่ะ
แค่น้ำสมัยก่อนไว้เฉยๆ
ฉันเอาแครอทไปฝากเธอเอา
ออกมาเนี่ย
โอ้มันค่ายไง
หักแก้วเดียว ห้าเลย ลูกเคยมาฝากพอสอ
โอ้ไม่อยากเสียหายไม่เสียเสีย ตายล้มตายอยากทางไหนโว้แม่กับบ่หูเพื่อนเป่าหามาตัวมันหนาวเลย
สมัยนี้เขาไม่เน้นเปิดตัวแม่
ไปลง
เขาเน้นแอบแซบ
โอ้ยเธอแต่ โอ้ลีลาดีป่ะเจ้านี่ไหม
ไม่สวยแต่ว่าลีลาเด็ด ไม่เผ็ดเด็กก็กินได้นี่สโลแกนใหม่ของฉันแล้วแหละ กรอบกรอบมากินเบิ้ง
ไม่กินแต่เพื่อนอะยังไม่ใช่อ่างถูกไหมโอ้ย
เอา
โอ้ กินได้กินดี กินได้ บ่ขาดหรอก
ฉ่ำๆยั่วๆเลยจ้ะ
อ๋อ เอาลงไป สู้ๆค่ะสู้ๆ
โอ้
จะจำได้บ่ จะอยากไปกินนี่ยังวะ อยากไปกินพิซซ่าแข่งเขาเป็นบ่ ตอนเนี้ยไม่ต้องแข่งงาน กินลงไป โอ้ย
โอ้มึง
ยังอีก
มันดีที่ตาข่อย
มันกินหอยแบบนี้ ปอกกินได้กินหมดก่อนเด้
ก็เห็นป่ะ
ได้แต่ โอ้ย ทางยานตะบอิ่มอยู่
แซ่บอีหลีจ้ะ
เขาบอกว่า
พักหลาย จะเลือกกินอย่างก่อน ขอสดน้ำแล้วกันก็จะจากพี่จากน้องคนไป มาแต่อำนาจได้จ้ะทุกถูทุกคนได้จ้ะพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาว
หนองโพดก็ดีหนองปิงก็ดี
ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้ะ
จ้า
ที่มอบให้หนูแล้วก็อีแม่
อ้าย แซ่บ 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 แซ่บ
อันนี้คือมันเล่มด้วยเนี่ย
หมดเลย หมดเลย หมดเลยไหม
พี่น้องจ๋า ความแซ่บยืนหนึ่งบ่ต้องพูดถึง แซ่บมาก แซ่บอีหลี
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจ้ะ
แซ่บบักคัก แซ่บอีหลี ณ ตอนนี้หนูอิ่มมากเลยจ้า
นั่นน่ะเครื่องของข่อยอยู่ ถ้าข่อยกินน้ำหมดเครื่องกระปุกนึงเลย เอาอยู่ปะ
เอาเลย เข้าไปถ่าย ไปรอ
โอเค ไปรอแต่
โอ้ เจ้าข่อยเจียวน้ำ เอาจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้หลักไอ้แม่กับบ่มีหยังหลายเด้อจ้ะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า